เมื่อ เอ็นดีพีพีสนามจักรวาลรหัสติดดำแม่ไม่รู้ว่าเล่นโหดเกินไปขนาดนั้นนะครับผมติดดำเฉยเลย
ตาม เข้าเหรอ
ไม่รู้ใครกดรายงานหรือเปล่ากำลังดัน
ตีมันตี
rank อยู่ดีๆรหัสติดดำเฉยเลยนะครับผมอันนี้ก็ใครเคยเป็นบ้างก็ฝากคอมเมนต์หน่อยว่าเราต้องทำยังไงดีนะผม
แล้วรีเลยด้วย
ดีเลย
ก็ไม่เคยติดดำเหมือนกันอันนี้ก็คือติดดำครั้งแรกโดยในทีมผมนะครับเล่นกับตี้
เจ็บดี
โอ้ติด
เดิมๆเลยครับผมก็คือน้องๆคนเดิมนะครับผมเล่นแบบไม่มีใครเล่นโปรไม่มีใครเล่น
เจ็บเจ็บเจ็บ 10
panel อะไรสักอย่างเล่นแบบฝีมือล้วนๆนะครับแต่ว่าติดดำเฉยเลยและผมติดดำ
แล้ว
ข้างบนมีข้างบนมี
อยู่คนเดียวในตี้ด้วยอัตราชนะผมก็ไม่ได้เวอร์ด้วยนะครับอัตราชนะผมเนี่ยประมาณ 72นะไม่เกิน 80 ด้วยซ้ำนะครับก็คือติดดำเฉยเลยก็เดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าผมติดดำได้ยังไงแล้ว
ครับ เลย
ไปลอง
มันติดดำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมถึงติดดำนะครับและผมบอกเลยนะผมเป็น creator Free Fire ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีว่าเราจะสามารถแก้ไขรหัสที่ติดดำได้ยังไงบ้างนะครับและเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้ทุกคนดูว่าถ้าหากว่าเราติดดำเนี่ยควรทำยังไง
ไปวิ่งอยู่
มีคนออกนะครับผมเอ้ยใครออกวะสไนหนมนะเอ้า
หาห้องก่อน เฮ้ยทำไง เฮ้ยเอ้ยเอ้าเอ้ย
อะไรอ่ะ
ตัวพบง
ไอคนที่สองไอคนที่สองกดรายงานก่อนเลย
ไม่ทำอ่ะ
อะไรวะ
ไม่รู้ไอคนที่สองชื่อมันแปลก
ไม่พี่หลุด
โปรแอนดู ๆใช่เหรอ
งั้น เฮ้ยทำเปล่าให้
ฮะ
เอาพี่มันบอกว่ามีคนใช้โปรแกรมโกงอ่ะพี่
ติดดำ
ใช่เหรอ
ฝั่งนู้นอ่ะใช่
รออะไร
เอาดิ เดี๋ยวเราเจอ diamond ได้ไงวะ
เจอแล้วพี่
เอ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่นะแบบนี้ไม่ใช่นะ
นี่ไง
เอ้าไม่สามารถเข้าร่วมทีม
เออใช่ผมติดดำ
จากการถูกเชิญได้เนื่องจากบัญชีของคุณอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ของใครวะ
เลขห้องเลขห้อง
ต้นติดเปล่าผม
เนี่ย
ใช่เหรอ เดี๋ยวขอเป็นเพื่อนไปละ
พี่อ้นอ่ะติดพวกเราไม่ติดเปล่าไม่ติด
ใช่เหรอวะ
ผมขอเป็นเพื่อนไปแล้วไหนลองไอ้นี่
ไทยดีพี่บอกกัน
ถ้าผมลองเชิญ
พี่ไม่พี่โน่ก็เชิญพี่เข้าไม่ได้เว้ย
อ้าวเนี่ยผมเชิญละ
เรียบร้อยติดดำ
ไม่พี่อย่าติดงั้นอ่ะ
พี่ติดดำได้ไงอ่ะ
พี่ลองเชิญผมดิ